แต่พวกเราปัจจุบันนี้คืออะไรสะยังคาเหวะโกสิเตปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมันยังหิพันทะเลคนทั้งหลายตกอยู่ในภาวะแห่งสงครามโฆษณา ในที่สุดเมื่อโฆษณาผู้ใดถูกใจเขาจะสลัดทิ้งพระสัทธรรมวิ่งไปถือเอาตามใจที่ตนชอบหลังจากนั้นอัญญมันยังหิพันทะเลเขาจะไปถือเอา ตามสิ่งที่เขาจะถือเอาได้คำว่าพันทะเลพันธะคือสิ่งที่ห่อได้ถือได้เดี๋ยวนี้คือที่ไหนมีเหรียญที่ไหนมีตะกรุดที่ไหนรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสกกะหม่อมเสกบาล ตรงนั้นแหละอัญญมันยังหิพันทะเลเขาจะไปถือเอาเพราะมันถือเอาได้ สิ่งเหล่านี้ก็เลยจะมาบดบังพระพุทธเจ้าบดบังพระธรรมบดบังพระสงฆ์อีกตัวอย่างหนึ่งนิดเดียว ราชคฤหเศรษฐี คนใช้ไปอาบน้ำ ที่แม่น้ำอจิรวดี ไปพบปุ่มไม้กฤษณาไม้จันทร์ซึ่งมีราคาแพงมากหอมกลุ่นท่านซื้อซื้อแล้วกึ่งเป็นบาท กึ่งเป็นบาท เป็นบาทไม้ที่หอมแล้วก็เอาใส่ไม้ไผ่นี่มัดเสียบต่อกันเจ็ดระดับเอาไว้บนยอดปราสาทข้าพเจ้าขอถวายให้พระอรหันต์ในทิศทั้งสี่ขอให้มารับเอาบาทไม้แก่นจันทร์อันดีงามอันล้ำค่านี้ เป็นยังไงพวกนักบวชนอกศาสนาพยายามที่สุดไปจีบส่งหน้าม้าไป ให้ถวายไม่ยอมถวายบอกอยากได้เหาะไปเอา บางคนนึกกับวางเล่เพทุบายว่าจะเหาะขึ้นไปเอาแต่ให้ลูกศิษย์ไปปั้มเอาไว้ เฮ็ดกะตีเหาะมึงดึงขากูไว้เด้อกูเหาะบ่ได้ดอกว่าซั่น ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปปั้มยาอย่าจักจับกูกูสิเหาะขึ้นไปเอาคนวะ ทีนี้เศรษฐีก็มาดูโอ้ยหันละปล่อยเราเหาะขึ้นมาเอาหันว่าซั่นจะไปกุมเราไว้ว่าซั่นก็ส่งหน้าม้าขึ้นไปบอกอาจารย์ของฉันเนี่ยเหาะได้แต่ว่าอยากให้ท่านแสดงเพราะสิ่งเหล่านี้เลย ปรากฏว่าเขาทำเล่เพตุบายทุกอย่างไม่ได้ ทีนี้พระในศาสนาพุทธพระโมคคัลลานะ องค์หนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ที่เก่งทางฤทธิ์มากต่อมาอีกก็มีอีกองค์หนึ่ง ท่านปินโทระภารทวาชะลูกศิษย์พระโมคคัลลานะก็มีฤทธิ์มีเดชเหมือนอาจารย์ มาบิณฑบาตถึงตรงนั้นใกล้ๆเมืองราชคฤห์มันมีแผ่นดินเป็นลาน เป็นหินเป็นดานหินเอาบาตรวางไว้ก็ครองผ้า ท่านโมคคัลลานะมองไปเห็นก่อนท่านก็เลยสับประยอกหยอกเล่น บอกว่า ท่านปินโทระโน่นบาตรของท่านเห็นไหม ยนยอดยอดปราสาทโน่นเขาถวายท่าน ท่านปินโทระท่านก็รู้ด้วยฤทธิ์เป็นของท่านอาจารย์นั่นแหละครับของท่านอาจารย์นิมนต์เถิด ท่านโมคคัลลานะบอกเป็นของเธอนั่นแหละปินโทระ ของท่านนั่นแหละ ผมไม่เอาดอกบาทดินผมเนี่ยก็เที่ยวบิณฑบาตได้ฉันอยู่ถ้างั้นผมเอานะ ก็นิมนต์เถิดของท่านแต่จะเอาไปทำไมอ่ะ เพื่อประกาศเกียรติคุณของศาสนาพุทธศาสนาให้เขารู้ ว่าคุณสมบัติคุณวิเศษในศาสนานี้มันมีของจริง ก็ตามใจ ว่าแล้วท่านก็บันดาลอิทธาภิสังขาร น้อมจิตสุเจโตวสี โดยมีจตุตถฌานเป็นภาคพื้นสู่ละหุตสัญญาเบาวิว ห่อขึ้นไปในอากาศเอาตีนคีบ แผ่นหินดานแผ่นนั้นก็เบาเหมือนสำลีห่อ รอบเมืองราชคฤห์ผู้คนทั้งหลายแตกตื่นโกลาหลวิ่งมองทางย่านหินลุดใส่หัวน้ำกับพองนั่น ในที่สุดท่านมาสลัดหินลงกับพื้น เสร็จแล้วท่านก็บินไปที่บ้านเศรษฐีเศรษฐีประคองอัญชลีพร้อมทั้งบุตรทั้งภรรยาขอนิมนต์ท่านลงที่บ้าน ท่านก็เอาบาตรนั่นแหละลงมาที่บ้านเศรษฐีก็ใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จท่านก็เดินด้วยเท้าเปล่าๆเนี่ยกลับไปที่วัด ไปที่เวฬุวัน ปรากฏว่ามหาชนทั้งเมืองเนี่ยแห่กันมืดฟ้ามัวดินไปเลยพระพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกราบ ไม่มีใครถามพระพุทธเจ้า พระสงฆ์หมู่ใหญ่นั่งอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครเอ่ยถึงไม่มีใครกราบ พระธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไม่มีใครถามถึงแต่ถามถึงท่านปิณโฑลภารทวาชะอยู่ตรงไหนอาสมท่านอยู่ตรงไหนกุฏิท่านอยู่ตรงไหนโกลาหลกันเข้าไป พระพุทธเจ้าได้เรียกพระอานนท์มาถามว่าอานนท์นั้นเสียงอะไรโกลาหลเหมือนชาวประมงแย่งปลาพระอานนท์ก็เลยเล่าให้ฟัง ในคืนนั้นพระพุทธเจ้าเรียกประชุม สอบถามว่าเป็นความจริงหรือไม่ท่านปิณโฑละก็รับเป็นความจริงเพราะอะไรเธอจึงทำเพื่อรักษาเกียรติคุณและศักดิ์ศรีของพุทธศาสนาประกาศให้เขารู้ว่าของจริงคืออันนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเอาบาตรไม้จันทร์ของเธอมาสิ พอเอามาถึงท่าน ทุบทิ้ง แตกละเอียดแล้วก็แจกให้พระทุกองค์เอาไปเป็นยาทาตาแดง แล้วก็บอกว่าการกระทำของเธอไม่สมควรเลย เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งไม่เหมาะไม่สมไม่ควร ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์อันยาวนานเป็นประโยชน์เฉพาะหน้าเดี๋ยวนี้ การกระทำของเธอนั้นเหมือนมาตุคามคือผู้หญิงเปิดของลับตนเองล่อเอาเงินบุรุษ บอกภาษาบ้านเฮาว่าคือจำบา จากนี้ต่อไปเราประกาศห้ามผู้ใดแสดงฤทธิ์แสดงเดชอวดฤทธิ์อวดเดชให้คนทั้งหลายทั่วไปได้รู้ได้เห็นเพื่อ ลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอเพื่อฤทธิ์เดช เราปรับอาบัติ เพราะมันบดบังพระรัตนตรัยเห็นบ่เนี่ยพระพุทธเจ้านั่งเจนเทินอยู่กับบัง เพราะฉะนั้นทุกวันนี้สงฆ์ในอำเภอภูเขียวสงฆ์ในเมืองชัยภูมิ มีมากหลายพันองค์แต่ถ้าสักองค์หนึ่งลองมีฤทธิ์มีเดชแล้วก็ทำอันใดอันหนึ่งขึ้นมาให้คนทั้งหลายอัศจรรย์รู้ขึ้นเนี่ยท่านองค์นั้นจะบังสงฆ์หมดทั้งจังหวัดหรืออาจจะบังหมดทั้งภาคอีสาน แล้วท่านผู้นั้นก็ไม่มีอายุยืนอยู่เป็นหมื่นปี ท่านก็จะต้องตายจากไปเพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงมีบทบัญญัติห้ามสิ่งเหล่านี้ความรู้ความสามารถของพระองค์หนึ่งจะผ่านไปสู่ชุมชนจะต้องผ่านสถาบันสงฆ์